คุยกันค่ะจริงๆเป็นเพื่อนกันนานแล้วค่ะเป็นเพื่อนกันนานแล้วแล้วก็ออแต่เพิ่งจะมาสนิทกันน่าจะเดือนธันวาไหมทายคิดว่าถ้าเราทําอะไรแล้วเรามีความสุขและดีนะคะแล้วก็ใครที่อยู่กับเราส่งเสริมเราให้ดีทําให้เราสบายใจอ่ะก็ก็โอเคอ้พิดาถามหนูรูปคู่ที่เราไปทําบุญมากันลุงกันน้องค่ะถามงตรงเลยว่าเป็นแฟนกันไหมครับ ช่างภาพเน่ยพวกเธอรีบพวกเธอรีบคือพวกเธอไปสรุปกันก่อนทางเราอ่ะไม่รีบทางเราก็จะเย็นๆอยู่นะคะถ้าใครว่าเป็นการพูดคุยกันถึงกก็คุกก็คุยมั้งค่ะถ่ายรูปกันโดยยินๆก็ก็คุยกันค่ะคุยกันเริ่มต้นมาตั้งแตไหนโอโหจริงๆเป็นเพื่อนกันนานแล้วค่ะเป็นเพื่อนกันนานแล้วแล้วก็ แต่เพิ่งจะมาสนิทกันน่าจะเดือนธันวาไหม,ม,ไมเดืนอนธันวาอไหนที่ทำให้รู้สึกว่ารีบร้คคอนกว่านี๋เจะเย็นเห็นไหมนี่ข้ามขั้นไปอีกแล้วคล <g ül> ิกกับคนนี้บ้างอะไรบ้างใหานสนิทกทันเพราะอะไรคือถ้าว่าสบายใจมั้งคะแล้วก็คเราอเยอะขึ้นคเราอเยอะขึ้นดีแล้วก็ก็ดีคะ่ะอยู่ด้ยวยกันแล้วก็สบายมีความสุขก็ เขาหวังว่าทาาคุณทำให้เขามีความสุขมากนะเขาจะให้รับมีความสุขอยู่คนเดียวก็ไม่ได้อะไร้ะคะก็เป็นว่าคือจริงๆแล้วคือในตอนนี้ทารู้สึกว่าทาอยู่อย่างเงี้ยทาทาค่อนข้างแฮปปี้อะค่ะแล้วเาก็ไม่ไม่ได้อยากจะรีบไม่อยากจะเร่งอะไรก็อยากให้มันเป็นไปอีซี่อีซี่อะไรหลายคนแปลว่าดูหวานมากเนี่ยเราลงคือสรุปชีวิตเราเราลงรูปไอจีกับใครไม่ได้เนาะเราก็จะโพสต์ว่าเออแบบ การเซตกับใครอะไรยังไงซึ่งเยอะมากในที่ผ่านมาก็ไม่ไปดูกันคือต้องมาเป็นคนนี้อย่างนี้ถ้ไม่ยอมก็หัวเราะไดเปิดใจแบคนนี้แบบใจเย็นเห็นไหมเนี่ยมาเองเลยเนี่ยเราว่าต้ดูหวานนะคะดูเรายิ้มดูแฮปปี้คือทาคิดว่าสิ่งที่ทาคืออย่างไอจีเนี่ยทารู้สึกว่ามันก็เป็นโฟโต้อัลบั้มของเราในช่วงชีวิตแต่ละชีวิตนะค่ะคือถ้าไปดูของทาก็จะสังเกตได้เลยว่าคือของท้าจะไม่ได้ลบหรือจะไม่ได้แบบ เปลี่ยนแปลงอะไรเพราะว่าเราก็จะย้อนกลับไปดูว่าในช่วงชีวิตนั้นๆมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือในช่วงชีวิตนี้ทาก็รู้สึกว่าเออทาอยู่กับนี้เป,นเป็นเป็นเพื่อนที่สนิทมากๆตอนนี้ก็สบายใจแล้วก็เหมือนที่บอกอะค่ะก็มีมีมีแต่เรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นแล้วก็<ม>ก็โอเคเราเราจเย็นอยู่พวกคุณอย่ารีบเรารส ก็มันก็คงเป็นธรรมดามั้งคะของของทาที่ว่าถ้าเกิดแล้วก็อาจจะเป็นของบุกด้วยก็ได้เพราะว่าเขาเขาก็เป็นเป็นดาราเหมือนกันแต่ว่าตัวเราเองก็ก็ก็คิดว่ามันก็น่าจะเกิดแต่เอาเอาจริงๆเลยนะคือจริงๆเลยเนี่ยรูปรูปคู่แรกที่ทุกคนแบบคิดว่าเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยคือนั้นเนี่ยคือแบบไปกินข้าวกันถ่ายรูปแล้วคือทาก็ดูรูปนี้นะคะว่าเฮ้ย แสงทุกอย่างมันดีอ่ะคือมันดีมันมันควรเอาไปประดับไอจีอ่ะเขาจะเห็นแค่บางคนเอาไปประดับไอจีแล้วเราก็ถ่ายรูปไป้บุ๊กแล้วเราเราก็งัดชื่อช่างภาพเมืองไทยเก่งๆหลายคนมาเลยแบบคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยคือมันเป็นเหมือนโจ๊กอะไรเงี้ยค่ะแล้วก,แวก็แล้วก็พอโพสไปก็ตกใจเลยวันนึงโอ้โหกระแสแบบมาแรงมากคือว่าแบบเป็นแฟนการเปิดตัวแล้วโอ้โหมายินดี คือเดี๋ยวก่อนเราเราจเย็นกับเราหน่อย <c oughs> เราก็เพิ่งเราก็เพิ่งผ่านมาคือแม้ว่ามันจะนานแล้วแต่สองปีมันก็มันก็ต้องใช้เวลาค่ะพาที่มันจะ,ม,นจะมันจะแบบไปเริ่มหรือไปอะไรใหม่ฉะนั้นทาไม่ได้ทาไม่ได้รู้สึกว่าทาอยากจะรีบหรือเร่งอะไรตรงนี้แล้วทาก็อยากจะใช้เวลาที่มันดีๆอยู่ตรงเนี้ยเออให้มันนานๆ่เนี้ยก็ตกแต่งทำยินดี ตกใจค่ะจะตกใจตกใจก็แล้วถ้าวันนี้ใช้เขียนว่าเป็นอะไรกันความสมคัญทั้งความสมพั์เริ่มคุยกำลังคุยคุยกันแล้วน้องสนิทคุคุยกันแล้วล่ะเนาะอันนี้คุงคุยกันแล้วก็เป็นเพื่อนที่สนิทมากๆจริงๆในเวลานี้แล้วกันค่ะคือก็ก็คุยกันก็ปรึกษากันกินข้าว แต่พอหลังจากรูปแรกลง <ๆ S 1> ไปรูปต่อไปที่ลงมาก็คือสวย,สวยทุกรูปเลยหลายคนเลย,ยรู้ว่าเหมือนความเปลี่มท้องคือเขาก็ไม่ใช่คนดูไม่ดีเนาะขเขาก็ไม่ใช่คนดูไม่ดีแต่ว่าเราก็ไม่แย่เหมือนกันนะเอฉะนั้นเนี่ยก็ทาคิดว่ามันก็อาจจะเป็นรูปที่พอถ่ายด้วยกันแล้วมันไม่รู้ามันสวยทุกภาพมันสวยมันก็บอกแล้วมีประดับไอจีก็ดีงียค่ะพี่ทาสำหรับเวลาที่ใช้ร่วมกันนี่คือดีมากน้อยแค่ไหนครับ ก็ว่างก็เจอนะคะว่างก็เจอแล้วก็ก็คุยกันคุยกันแต่อย่างเพื่อนในแก๊งในกวนพิธาก็คือแบบคือจริงๆแล้วเป็นเพื่อนในแก๊งในกวนกันมาก่อนแล้วก็แล้วก็กลายเป็นว่าคือเหมือนเหมือนเรามานั่งคุยกันแล้วแบบถูกขอบปรึกษากันได้คุยกันรู้เรื่องเก็ตโจ๊กกันหลายๆอย่างอย่างเงี้ยคือหันมาแล้วแบบเออตัวลอกกันตัวล็อกันเยอะขึ้นแล้วก็บุกเองเขาก็มี คีリングเอเนจีที่ดีคือเวลาคนอยู่ใกล้ๆเขาจะรู้เลยว่าเขาเป็นคนแบบอรังงานดีรังงานบวกแล้วก็แล้วก็เป็นคนใส่ใจคนอื่นๆอเลยเนี้ยค่ะก็ก็ก็เป็นคนเป็นคนที่ดีคนหนึ่งเป็นเพื่อนที่ดีคนหนึ่งที่ที่ไม่คาดหวังอรค่ะว่าไม่ค่ะไม่คาดหวังอะไรเลยวันนี้วันพวกคุณอะก็อยากคาดอยากคาดหวังอะไรกับเราใจเย็นๆก่อนมันมีคนนะครับอกการที่ชาลิคเขาบบว่าเป็นยิ่งดีกดดันเราแบบว่า ไม่ค่ะไม่ก็ก็ขอขอขอบคุณนะคะนะคะขอขอบคุณด้วยว่าก็ก็ดีใจที่ทุกคนยินดีนะคะแล้วก็แล้วก็แล้วก็นั่นแหละยินดีพูดยากจังเวลาต้องมาพูดคนเดียวนี่ก็อย่ากเป็นอะไรกับใครบ้างข่าวมาแล้วคุยค่ะต้องคุยสิต้องต้องคุยอยู่แล้วนี่ค่ะก็ก็ก็คิดว่าปล่อยให้ทุกอย่างเป็น ตามธรรมชาติแล้วถ้าว่าเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์หลายๆอย่างในเรื่องนี้นะคะแล้วก็ก็ดูกันไปค่ะคเขาพูดนดังานมาอย่างนี้คือูเาว่ายังไงอะไรนะคะเวลาเรามีรักหม่านี้ลูกเราว่ายังไงบ้างยังใจเย็นๆค่ะคือคือคือเรกับบุ๊กก็เห็นกันมานานแล้วก็รู้จักกันมาตั้งนานแล้วคือไม่ได้ไม่ได้อยู่ดีๆแบบอะไรกันแล้วก็แล้วก็อย่างที่ท้าบอกว่า ด้วยสถานภาพทาก็ยังไม่ได้ชี้แจงอย่างชัดเจนว่าวันนี้เป็นอะไรนะคะก็ก็คือคือคือเป็นเพื่อนสนิทแหละอ่าเป็นเพื่อนสนิทแล้วก็เธอถามมาแล้วกันท่านก็จะตอบอย่างเขาเกรงไหมคะเพราะว่าคนจะต้องมาโฟกัสเข้ามาขึ้นด้วะเขาเกรงไหมคะเพราะว่าคนจะต้องมาโฟกัสเข้ามาขึ้นด้วยท่าค่ะเก่งเขาเฉยมากเลยค่ะเขาดูชิลมากเลยท่าท่าค่อนข้างเกรงเพราะว่าทาก็เหมือนที่บอกทาก็แคร์ความรู้สึกของเรด้วยนะคะแล้วก็หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ค่ะพูดตรงเนี้ยคือวันหนึ่งลูกค่ะก็กลับมาดูได้หรืออะไรได้ฉะนั้นทาก็ต้องระวังเป็นพิเศษอะไรเงี้ยค่ะอืพี่พทาอีกเรื่องนึงกรณีคืออย่างเงี้ยก่อนหน้านี้มันก็มีข่าวไม่กี่วันเขาว่าะมีอืมทาคิดว่าสำหรับข่าวเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเซนซิทีฟนะแล้วก็ทายคิดว่าเรื่องนี้คุณจะไปถามบุ๊กเองมันไม่ใช่มันไม่ใช่ พื้นที่ของทาที่ทาจะต่อแต่ถ้าถามทาแล้วคือสําหรับทาทาไม่ได้แคร์อะไรเรื่องนี้นะคะเลยเพราะว่าทาว่าในยุคนี้สมัยนี้แล้วมันอะไรก็ได้ขอชีวิตมันสั้นนะคะท mm hmm. ามองแค่ว่าชีวิตมันสั้นจริงๆแล้วก็ทาคิดว่าถ้าเราทําอะไรแล้วเรามีความสุขและดีนะคะ mm hmm. แล้วก็ใครที่อยู่กับเราส่งเสริมเราให้ดีแล้วก็เออทำทำให้เราสบายใจก็ก็โอเค